มุ่งหน้าสู่อำเภอเขมราชนะคะทุกคนค่ะ ผ่านหอนาฬิกา เข้าตัวเมืองนะคะ ทุกคนเราอยู่กันที่นาตาลแคมปิ้งนะคะ เอาบรรยากาศมาฝากนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ยังไม่เห็นนะ อืม มัน
ไปทุกคน
มันท่วมมาจะจนจะถึงอันนี้แล้วอ่ะ
รอ
จนจะถึงเออไอตรงแคมป์ด้านล่างอ่ะ ท่วมเยอะมาก
บรรยากาศ
เหลือแค่ตรงเต็นท์ไว้อ่ะ
นาตาลแคมปิ้งนะคะทุกคน
รู้ว่าถ่ายเว้ย
บรรยากาศนะคะ
เราเลขเก้าสิบเก้า
นาตาลแคมปิ้งนะคะทุกคนค่ะ วันนี้มืดครึ้ม
มาแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
ส้มตำยั่วๆจ้า ลุยกันเลย อร่อยไหม ทุกคนต้มยำค่ะต้มยำวิตาต้มยำมาแล้วค่ะ
ยำมาเลย
ต้มยำมาแล้วถูกกินเลย
เหลือ
สดร้อนร้อนสดร้อนร้อนหอยร้อนนะน่ะร้อนนะ ต้มยำยั่วๆนะคะทุกคนไก่ทอด อ่ะกินเลยลูก
อยากแค่หอยแมง
ลุยกันเลยค่ะ หิวนะคะหิวข้าวค่ะ ยั่วๆค่ะ บรรยากาศนะคะบรรยากาศนาตาลแคมปิ้งนะคะ แดดเริ่มออกแล้วจ้า บรรยากาศนะคะทุกคนค่ะ เอาบรรยากาศนาตาลแคมปิ้งมาฝากกันนะคะ นาตาลแคมปิ้งนะคะทุกคน เอาบรรยากาศมาฝากจ้า อย่าไปใกล้มากลูก
ตอนที่ตอนที่พี่ตาจากกับแม่ออนมา มัน
มาอันตรายใช่ไหม
มันขึ้นถึงนี่เนี่ยมันขึ้นถึงนี่
น้ำมันขึ้นสูงใช่ไหม
เนี่ยมันขึ้นถึงนี่
โอ้มันขึ้นน้ำมันขึ้นมาสูงเกินนะคะทุกคนขาก็เลย เขาก็เลยกั้นไม่ให้ไปนะคะนี่ค่ะมีเส้นแดงนะคะเชือกกั้นไว้อันตรายนะคะทุกคน
ท่วมขึ้นมาหนักมากตอนนั้นนะ
เดี๋ยวนะ
มันไม่ถนัดอะมันต้องไปอย่างนี้
มันต้องไปยังไง
นี่มันต้องไปอย่างนี้คนถ่ายมันถ่าย
ทุกคน
พอ
บรรยากาศนะคะทุกคนค่ะ เอาบรรยากาศนาตาลแคมปิ้งมาฝากนะคะ น้ำโขงขึ้นเยอะมากเลยค่ะทุกคน น้ำเยอะจนเขาเอาเชือกกั้นลงไปไม่ได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ไปต่อไม่ได้แล้วจ้า ข้อมูลมันเต็มแล้วมันบอก
สมมติ ถ่าย
ถ่ายเยอะเกินละ
ถ่ายเยอะเกิน ข้อมูลเต็มโทรศัพท์ไปเลย
ไปค่ะทุกคน นาตาล
ข้อมูลเต็มค่อยกลับ ข้อมูลแกลเลอรี่เต็มค่อยกลับ
นาตาลแคมปิ้งนะคะทุกคน บรรยากาศดียามแลงนะคะ บาย <laughs> บายค่ะ
ไปดูกลับบ้านไปดูแกลเลอรี่นะร้อยกว่า
ไปกลับบ้านกันนะคะทุกคน ขากลับแล้วค่ะ ค่ำแล้ว จากนี้ไปถึงบ้านก็หลายโลเหมือนกันนะคะ สามสิบโลได้ไหมอ่ะมุมนี้พี่ตานะ <laughs> ไป ใช่ เวลาจะถ่ายจะถ่ายยากใช่ไหม อืม